สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวจากอัมพชาดก ชาดกที่สอนใจกษัตริย์ได้ด้วยมะม่วงเพียงลูกเดียว กาละครั้งหนึ่ง มีกษัตริย์องค์หนึ่ง โปรดปรานมะม่วงมาก สั่งให้ปลูกต้นมะม่วงไว้ในวังอย่างดี คอยดูแลประคบประงม วันหนึ่ง พระองค์เสด็จไปชมต้นมะม่วง เห็นลูกมะม่วงสุกเหลืองอร่าม เลยสั่งให้คนเก็บมาเสวยทันที ขณะที่กำลังจะลิ้มรสมะม่วงอยู่นั้น มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามา ก้มลงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ มะม่วงนี้เป็นของข้าพระองค์ที่ปลูกไว้ ขอพระองค์ทรงโปรดคืนให้ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระราชาทรงกริ้วมาก ตรัสว่า เจ้าบังอาจ มะม่วงในแผ่นดินนี้ก็เป็นของข้าทั้งสิ้น ชายผู้นั้นจึงตอบว่า แต่ข้าพระองค์ปลูกด้วยหยาดเหงื่อแรงกายมิใช่หรือ พระราชาทรงเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วตรัสว่า จริงของเจ้า มะม่วงนี้เจ้าปลูก ข้าเพียงแต่ดูแลรักษา เจ้าจงเก็บมะม่วงของเจ้าไปเถิด จากนั้นพระราชาจึงทรงดำริได้ว่า แม้พระองค์จะเป็นกษัตริย์ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว คนทุกคนต่างมีสิทธิ์ในสิ่งที่ตนสร้างขึ้นมา เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า อำนาจที่แท้จริงไม่ใช่การครอบครองทุกสิ่ง แต่เป็นการรู้จักแบ่งปันและให้เกียรติในสิทธิของผู้อื่นนั่นเองครับ